สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงบอนสีนะคะ ต้นนี้กรุงไกเซอร์ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ กำลังแทงหลอดออกมานะคะ หลังจากที่เขายุบหัวลงไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาก็จะแทงหลอดออกมานะคะ เป็นใบใหม่ออกมาสวยมากเลยค่ะ สีสันสดใสเลยนะคะ สีชมพูเข้มเลยค่ะ กระดูกเขานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาบำรุงเขานะคะเพื่อนๆ ให้เขาแตกพุ่มแตกกอ เร็วนะคะ แล้วก็พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอแทงหลอดแทงใบนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ หลังจากที่ยุบ หัวลงไปนะคะ ขึ้นมาใหม่เขาก็จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ สีสันสวยงามค่ะ กำลังแทงหลอดออกมาอีกนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะกำลังกัดสีค่ะ นี่ค่ะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ กำลังสวยค่ะ มีช้างเผือกใบบัวค่ะ อันนี้เป็นพุ่มสวยแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังแทงหลอดอีกก็มีนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่พุ่มสวยค่ะ สีสดใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าม๊อกเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกวันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้ก็จะมีวิตามิน B รวมนะคะ B3 B5 B6 และ B12 นะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ให้ลำต้นใหญ่ลำต้นอวบนะคะ พร้อมกับบำรุงใบนะคะ ให้ใบใหญ่ใบหนานะคะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็เร่งการแตกรากแตกกอ แทงหลอดได้ดีนะคะ ต่อมาก็เป็นผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสนี้ก็จะช่วยบำรุงนะคะ รากนะคะทำให้รากแข็งแรงเร่งการแตกรากแตกหน่อนะคะ แตกแขนงได้ดีนะคะ ช่วยบำรุงลำต้นให้ลำต้นเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมาก็เป็นไข่ค่ะ จะเป็นไข่ไก่ก็ได้ ไข่เป็ดก็ได้นะคะ ไข่นี้ก็จะมีแคลเซียมและโปรตีนสูงนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับต้นไม้ของเรานะคะ ต่อมาก็ นมสดนะคะรสจืดนะคะ นมสดนี้ก็จะมีโปรตีนมีแคลเซียมสูงนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยบำรุงใบนะคะ ให้ใบสวยใบมันวาวนะคะ สีสวยสดนะคะ พร้อมกับบำรุงลำต้นนะคะ ให้ลำต้นแข็งแรงนะคะลำต้นอวบใหญ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะป้าม๊อกก็จะ ตอกไข่ใส่แก้วก่อนนะคะ เปลือกไข่นี้เราอย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ทำปุ๋ยได้ดีเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะป้าม๊อกก็จะ ใช้นี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝานะคะ ใส่ลงไปในไข่เลยนะคะ นมจืด3ช้อนโต๊ะค่ะ 3ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยชูรสนะคะ1ช้อนชาค่ะ 1ช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ ไข่นมเครื่องดื่มชูกำลังและชูรสนะคะ สูตรนี้ใช้ได้กับทั้งบอนสีนะคะ ทั้งถุงเงินถุงทองเสน่ห์จันทร์นะคะ หรือแม้กระทั่งพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะ สูตรนี้นะคะ อาทิตย์ละ2ครั้งได้เลยนะคะ ใช้รดอาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ ค่ะ เราตีไข่เสร็จแล้วนะคะ ป้าม๊อกก็จะเทใส่ในน้ำเปล่า5ลิตรนะคะเพื่อนๆ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ สูตรนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับ บอนสีของเรานะคะ ที่เพิ่ง แทงหลอดแทงหน่อออกมาใหม่นะคะ ค่ะ เราก็จะมาตักใส่ อุปกรณ์ของเราเพื่อนำไปรดเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปรดกันเลยค่ะ เราก็มารดกันเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ รับรองเลยค่ะ เห็นผล 100% เลยนะคะ ใบสวยต้นอวบนะคะ ลำต้นแข็งแรงนะคะ รากแข็งแรงนะคะ รดไปเลยค่ะ กอใหญ่พุ่มสวยอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆใบสวยใบงามค่ะ สีสันสดใสนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูเลยนะคะป้าม๊อกรับรองเลยค่ะ บอนสีของเพื่อนๆนะคะ จะสวยแบบนี้เลยค่ะ แตกหน่อแตกกอได้เร็วนะคะ แทงหลอดแทงใบค่ะ ค่ะคลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ